สวัสดีครับ ผมเกรทตี้มีโชว์วันนี้จะมาอ่านนิทานอีสปมดกับตั๊กแตน เรามาเริ่มอ่านกันได้เลยนะครับ มดกับตั๊กแตนเป็นเพื่อนสนิทกัน ทั้งสองมักจะพบกันและร้องรำทำเพลงด้วยกันเสมอเสมอ วันหนึ่งมดพูดกับตั๊กแตนว่า ฤดูฝนกำลังจะมาถึงแล้ว เราควรจะเตรียมสะสมอาหารและสร้างที่อยู่กันดีกว่า แต่เจ้าตั๊กแตนกลับตอบว่า เรายังมีเวลาอีกตั้งนาน ฉันว่าเรามาร้องเพลงและเต้นรำกันต่อดีกว่า มดได้ฟังจึงพูดขึ้นว่า ฉันไม่มีเวลามากพอที่จะ ทำอย่างที่แกว่าหรอก แล้วมดก็เดินจากไป มดเริ่มทำงานอย่างหนักเพื่อสร้างบ้านและสะสมอาหาร ขณะเดียวกันตั๊กแตนผู้เกียจคร้าน เอาแต่ร้องรำทำเพลงอยู่ทุกวัน วันหนึ่งมดเดินผ่านมา ตั๊กแตนจึงร้องทักว่า แกนี่โง่ จัง เอาแต่ทำงาน มาร้องเพลงกันดี ว่านะ มดไม่สนใจคำชวนนั้น มดยังคงก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไป และแล้วฤดูฝนก็เริ่ม ขึ้นในตอนเช้าของวันหนึ่ง ฝนตกหนักเกือบทุกวัน ทุกแห่งเต็มไปด้วยน้ำฝน เจ้าตั๊กแตนที่มัวแต่ร้องรำทำเพลงตลอดฤดูร้อน จึงไม่มีบ้านที่จะ ใช้หลบฝนและไม่มีอาหารกิน เมื่อทนความหิวโหยและความหนาวเย็นต่อไปไม่ไหว จึงตัดสินใจไปหามด ตั๊กแตนเอ่ยปากขออาศัยอยู่ด้วย แต่มดปฏิเสธว่าฉันไม่มีที่ และอาหารมากพอสำหรับคนเกียจคร้านอย่างแกหรอก เจ้าตั๊กแตนที่กำลังหิวโหยและหนาวเหน็บ จึงต้องเดินกลับไปด้วยความเศร้า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความเกียจคร้านนำมาซึ่งความยากลำบาก ความขยันหมั่นเพียรนำมาซึ่งความสุขสบาย ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย